สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ BTS และ BLACKPINK นะคะ ขึ้นแท่นบุคคลหน้าตาดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไอดอล K-pop ค่ะ มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ทั้งการร้อง การเต้น และหน้าตาของพวกเขาด้วยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ Star Momenter นะคะ ได้รวบรวมความเห็นของแฟนคลับและชาวเน็ตนะคะ ที่พวกเขาคิดว่ามีหน้าตาดีที่สุดในโลกนะคะ ชาวเน็ตค่ะได้เสนอชื่อคนดังทั่วโลกทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะคะ มีแค่ หก คนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ตำแหน่งบุคคลที่หน้าตาดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แน่นอนว่าครั้งนี้นะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Idol K-pop ค่ะ ได้ยืนยันแล้วว่าพวกเขาได้นำพากระแสฮันรยูค่ะ ให้โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามีสมาชิก BTS และ BLACKPINK นะคะ ติดเข้ารอบสุดท้ายในการคัดเลือกครั้งนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจองกุ๊กค่ะ จินค่ะ แทฮยองจากวง BTS นะคะ ติดอยู่ในท็อป หก ของโพลนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของลิซ่า เจนนี่ และจีซู BLACKPINK ค่ะ เป็นไอดอลหญิงที่เข้าร่วมรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ Star Momenter คือสื่อบันเทิงที่ได้รับความสนใจ และความนิยมในต่างประเทศนะคะ ที่ได้จัดสำรวจและโพลในหัวข้อเกี่ยวกับคนดังมาแล้วหลายครั้งนะคะ รวมถึงอันดับคนหน้าตาดีที่สุดในโลกที่ประกาศออกมาทุกปีนะคะ และมีแฟนคลับทั่วโลกสนใจโพลนี้ด้วยนะคะ ผู้ชนะท็อป สาม พิจารณาจากคนดังที่ได้รับความสนใจจากแฟนคลับสูงสุดนะคะ นับจากจำนวนไลค์ค่ะ คอมเมนต์และอื่นๆนะคะ บนโซเชียลมีเดียนะคะ ทั้ง Twitter นะคะ Instagram และโพลทั่วโลกค่ะ ผลการจัดอันดับในปีนี้นะคะ ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ และผู้ที่คว้าอันดับหนึ่งฝ่ายชายก็ได้แก่วีค่ะ จากวง BTS นะคะ ซึ่งซึ่งค่ะเป็นครั้งที่สองที่เขาได้รับรางวัลหน้าตาดีที่สุดในโลกแล้วนะคะ หลังจากที่เคยได้รับมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เขาสามารถป้องกันตำแหน่งไว้ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะคะ ตามมาด้วยคิมซอกจินค่ะ วง BTS นะคะ ที่ได้คะแนนไป หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน และจองกุ๊กนะคะ ที่คว้าอันดับสามไปด้วยคะแนน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่ คะแนนค่ะ มาถึงทางด้านไอดอลฝั่งหญิงกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่น้องลิซ่าวง BLACKPINK นะคะ อยู่ในอันดับที่สี่นะคะ โดยได้รับคะแนนโหวตไป หนึ่งล้านหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คะแนนนะคะ ส่วนเจนนี่นะคะ อยู่ในอันดับที่ห้าค่ะ ด้วยคะแนน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะคะ และตามมาด้วยจีซูนะคะ อยู่ในอันดับที่หกนะคะ ด้วยคะแนน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบหก คะแนนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การจัดอันดับนี้นะคะ มาจากคะแนนโหวตของแฟนคลับและชาวเน็ตนะคะ ไม่ได้มาจากความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านความงามนะคะ การจัดอันดับนี้นะคะ อาจจะมาจากความนิยมค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็พิสูจน์ได้ว่าในตอนนี้นะคะ กระแส K-pop กำลังกลายเป็นมาตรฐานความงามที่หลายประเทศให้การยอมรับนะคะ และคุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ป๊อปคอนฟอร์ทู ดอท คอม ด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe ไว้ด้วยค่ะ